เมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีครับหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับคุณนุ่มนิ่ม TN นะครับปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย TN
หนึ่งเสียงนะครับแบบนี้ภาคเดียวไม่พอแล้วครับจะจบลงแบบไหนครับ
นี่เลยครับ True4U นะครับมวยมันสนั่นเมืองรุ่น9เส้นนะชมกเพชรแล้วก็มีทั้งนำทั้งนอกทั้งในเอามาดูคู่นี้นะครับไฟแดง55จากเคมอเตอร์แล้วก็ CP เจริญโภคภัณฑ์
ครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านประธานดิ่งของสวนภูรี พร้อมโดยท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนขอบคุณ CPF ประเทศไทยจำกัดมหาชน True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ DTAC ธุรกิจ
ค่ายใหญ่ยี่ห้อดังอะครับเริ่มจะบวกกันแล้วครับน้าหมิง
โอ้โหลุ้นเลยนะครับรุ่งเรืองเล็กน้ำเงินนะครับไฟแดงเก่งสยามนี่กาดแหวกกาดเลยนะครับน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กอ้าว เก่งสยามแม่ขวางฟันเลยแตกรับเข็มละ500 บาทดูเอ้าแทงล่างไม่เป็นไรเอ้าการแตะแยกก่อน
นี่ ทีวีครับดูมวยสุดคุ้มเต็มอิ่มเลยครับ8คู่ที่สำคัญดีเลย์เพียง2วินาทีเท่านั้นเองดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่นะครับแอปพลิเคชัน Prime TV พร้อมด้วยน้ำจิ้มดับลันสารคามน้ำจิ้มคุณภาพรสเด็ดจิ้มกับอะไรก็อร่อย JJ ปอซาวน่าพร้อมด้วยเดอะสเปซขอนแก่นนะครับลองสัมผัสได้ประสานงานโดยคุณจิ้น JJ แล้วก็ไทยพยัคฆ์ยิมไทยพยัคฆ์ยิมนี่ของคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลนะครับไทยพยัคฆ์ยิมอยู่ที่บึงคำพ้อยลำลูกกาคลอง6นะครับไทยพยัคฆ์ยิมโดยคุณหนึ่งฉัตรชัยสาสกุลครับ
ตามกันต่อนะครับคู่ที่3ยกที่3ครับวงในพยายามจะตีหน้าขานะครับรุ่งเรืองเล็ก เป็นการตัดกำลังนะครับ เก่งสยามก็ปักหลักใกล้ๆครับโอ้โหแม่ดึงหลบเฉียวไปนิดเดียวครับ
เอาติดไปขวาไป
โอ้โหดูครับ ว่านี่ครับประเภทบูดุดันลองน้ำเงินครับเรื่องเล็กโอ้โหแต่ว่าครบเครื่องอาวุธหลากหลายครับเก่งสยามนี่แหละครับซ้ายดีดสกัดก่อนครับแต่รุ่งเรืองเล็กประเภทมนุษย์หินครับเชิงไม่สนชนอย่างเดียวครับโอ้โหเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดมาเก่งสยามอย่าตกใจอย่าตกใจโอ้โอ้โอ้นี่ครับ
โอ้โหชนอย่างเดียวเลยครับวันนี้รุ่งเรืองเล็กก็น่าจะรู้แหละครับว่าเก่งสยามนี่พอโดนบทหนักๆแล้วมีลูกตกใจให้เห็นครับไฟที่แล้วนี่ดูเดือดเลยครับเก่งสยามยังใช้ฝีมือรอบวก โดนแข้งขวาไปก่อนคืนด้วยขวาครับมาคู่นี้โอ้โหสู้กันมาไม่โอ้มีศอกใกล้ๆครับ ใกล้ๆปักหลักตีหน้าขาครับโอ้โหกรรมการธีรวุฒิแยกครับ
อ้าวลุ้นบนเวทีต่อไฟแดงเก่งสยามน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กนะครับ ติดไปติดไปไหลเอ้าขา
แล้วก็ท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทนะครับเรียนเชิญนะครับท่านผู้ปกครองที่สนใจจะพาบุตรหลานมาไปเรียนศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับเรียนเชิญครับที่คลองสวนภูรีสอร์ทจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเนี่ยครับต้องขอขอบคุณท่านประธานดิ่งคลองสวนภูรีสอร์ทครับในฐานะท่านนายกสมาคมกีฬามวยไทยนายขนมต้มเรียนเชิญครับแต่ว่าตอนนี้เกมเดือดแล้วครับยก4
ดับเครื่องชนเหมือนเดิมนะครับทางด้านรุ่งเรืองเล็กเก่งสยามก็พยายามจะเก็บกันอาวุธนะครับแล้วก็โต้เน้นๆคู่นี้ภาคที่2โอ้โหแม่ฟันทั้งไหลเลยครับรวบไว้รวบไว้กรรมการธีรวุฒิเห็นว่าออกอาวุธกันไม่ได้ติดเชือกก็แยกครับ
อ้าวนี่เลยครับขอบคุณนะครับประธานสภาเปี้ยวไทยนะครับสิงห์บุรีนี่ มาลุ้นเลยนะครับมาล็อกไว้อุทัยธานีนะครับอ้าว ล็อกเลยทีเดียวมาโอ้โหตีไปตีไปตีไปโอ้โหแตกไม่แตกแตกเข็มละ500ด้วยนะแอนตาซินนะครับ เอาขวาสวยต้องทะเลาะแล้วนะครับน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กเอ้าขวานอกได้นะครับเก่งสยาม ในล็อกไล่แขนโหนมายังตีไม่ถนัดครับ
โอ้โห นี่ครับ มาตีหน้ายักษ์ขู่เข้าไปเหมือนเดิมครับรุ่งเรืองเล็ก มาแต่ว่าดู เก่งสยามแกก็โต้หนักๆแรงๆกลับออกมานี่ครับมาในตอนนี้มาจำเป็นต้องเล่นในด้วยอาจารย์ธีรวุฒิแกะแยกมาก่อนครับ
สู้กันถึงพริกถึงขิงครับคู่รองของเราครับมวยมันสนั่นเมือง แข้งขวายัดเข้าไปคืนด้วยมาเฉียวไปนิดเดียวครับจังหวะดึงหลบของรุ่งเรืองเล็กเก่งสยามสาดแข้งมาติดตัวหายใจรดต้นคอตอนนี้เก่งสยามอยู่ไหนนกเจ้านกเจ้าอยู่ไหนรุ่งเรืองเล็กไปด้วยครับ
กรรมการแก่แยกยกนี้ยกสี่ต้องทำแต้มให้เยอะ ติดไปเอ้าโอ้โห ผ่านหัวไปนิดเดียวการคอนี้รับ 10,000 เลยเอ้าตีไป ไฟแดงเก่งสยามน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กต้องลุย ลุยแล้วในไม่ยังตีไม่ถนัดนะครับเก่งสยามแบบป่ายไปป่ายมาตั้งไว้ ชนอีกน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กเข้าเอาจับปั๊บพลิกขวาสวยของเก่งสยามมาลอยหน้าลอยตาบุกต่อยเขาโอ้ยฟัน เอามาแล้วมาแล้วตีได้ไหมตีได้ไหมไม่ยังตีไม่ถนัดนะครับ
โอ้โหนี่ครับ มาเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นครับรุ่งเรืองเล็กโอ้โหคนละแข้งคนละแข้งมาตอนนี้หมัดอาวุธทีเด็ด ขอสักเปี้ยงป้างหนึ่งครับตอนนี้ ดู มาเก่งสยามแกก็คอยโต้คอยกันเก็บอาวุธอยู่ครับมาแต่ว่าเวลามันยังมีครับรุ่งเรืองเล็ก มาหมดยกก่อนครับหมดยกแก้เกมแป๊บเดียวครับ นะครับเดี๋ยวดูหนังเหมือนเดิมไหมตอนนี้โอ้โหดูครับหมัดโอ้ แม่ลื่นลื่นลื่นโอ้สายกรรมการคุณน็อต
กรรมการนี่ไม่มีใครนับให้นะครับเอาละครับ3นาทีสุดท้ายเอายกเอามาเวียงตอนนี้กำปั้นไม่มีรูของรุ่งเรืองเล็กกลับมาน่ากลัวอีกครั้งหนึ่งครับ
อ้าวลุยเลยรุ่งเรืองเล็ก น้ำเงินนะอ้าวทำได้ทำไปเก่งสยามอ้าวโอ้ไว้โอ้ไว้ล็อกไว้ล็อกไว้ รุ่งเรืองเล็กอ้าวบุกอีกบุกอีก นี่แหละครับทูฟิยูมวยมันสนะเอาโอ้ เตะพลาดเหรอเตะพลาดเหรอเอาต่อยไปต่อยไป ไหนต้องมา ทำให้ได้นะครับน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กฝ่ายแดงเก่งสยามเอาอยู่ในมุมอยู่ในมุมมามีหมัดรบกวนไว้อีกต้องเดินอีกนะครับรุ่งเรืองเล็ก โดนถีบ ออกไปออกข้างมานิดนึงต่อยมายังไม่เข้านะครับต่อยโอ้โห แม่แกไม่เน้นต่อยนะครับน้ำเงินรุ่งเรืองเล็ก โอ้ย ต้นยกมา แวบเดียวอ่ะอ้าวต้องวิ่งไล่อีกวิ่งไล่อีกนะครับวิ่งไล่อีก แม่ แกก็ชกง่ายขึ้นอ้าวต่อยสิต่อยสิต่อยสิเอาฟันไปดิอะไรก็ทำไปฟันไปเถอะฟันไปทำได้ทำไป
นี่ครับมีอาชีพมาด้วย500,000นะครับ รุ่งเรืองเล็ก โอ้โหภาคที่แล้วทำได้ภาคนี้ทำได้ไหมทำได้ไหมโอ้ดูครับ ว่า เจ้าเก่งสยามดูครับตอนนี้ไม่อยากอยู่ใกล้ไม่อยากอยู่ใกล้พอในปุ๊บแผ่รวบลัดเอาไว้เลยครับเผาเวลาไปก่อนครับ
ชกกับเก่งสยามไฟนี้นี่ทำให้รุ่งเรืองเล็กก็อึดอัดเหมือนกันนะครับ ช็อตจะต่อเนื่องนี่เจอเนี่ยครับลูกจุกจิกกวนใจแกก็เลื้อยแกก็ยก เก๊กมาบังไปเรื่อยครับ จบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นคู่เอกแล้วนะครับ ซ้ายกับซ้ายเจอกันครับชัยโทนเรเด็กมาร์เก็ตเจอกับปืนใหญ่พอหลักบุญนะครับ122 ปอนด์ ถูกที่ถูกเวลาเลยครับคู่เอกคู่ต่อไป คู่นี้ก็ในช่วงท้ายๆแล้วครับพยายามจะต่อยพยายามจะฟันเต็มที่แหละครับรุ่งเรืองเล็ก
อ้าวนี่แหละครับชอบแบบไหนชอบคู่มวยอย่างไรแบบไหนนะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับแจ้งมาในสายเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับ ประธานบริษัทก็เสียเนานะครับคุณวิรัตวชีเก่งสยามคารวะเลยทีเดียวรอกรรมการตัดสินก่อนนะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวเราดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ แก้มือได้ไหมครับไฟแดงเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลนะครับ และใบสุดท้ายนี่ครับ วันนี้ล้างตาได้นะครับเก่งสยามสิทธิ์บอลสกลครับชนะคะแนนรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มที